สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแบบแก้ปัญหากระเป๋า ลืมรหัสล็อก ซึ่งเปิดกระเป๋าเดินทางไม่ได้ แล้วทีนี้ก็เกิดปัญหาใช่ไหมที่หลายคนแบบหืมจะทำยังไงดี ตัวนี้จะเป็นระบบของ ที เอส เอ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ ตัวนี้ โอเค แล้วตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องหาแกน มันจะมีแกนอยู่ นี่นะคะ ถ้าเราหมุนไปเจอ เราต้องหาอะไรส่องอะค่ะ เนี่ย เดี๋ยวหาตัวอย่างนะ อืม มันจะมีล็อก อ๋อ นี่ไงคะ มันจะเป็นจุดอยู่ตรงเนี้ย จะเป็นหลุมนิดนึง เป็นหลุมนิดนึง เนี่ย เจอละ โอเค เรามาดูตัวนี้ ตึง มีไหม ใช่นี่ไหม โอเค อ๋อ นี่ไง ไม่เก็ต โอเค ตัวนี้ก็เจอแล้วนะคะ มันจะเห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นร่อง อย่างเงี้ย ทีนี้ไปดูช่องนี้บ้าง โอเค อย่างนี้มันถึงจะเห็นเนาะ โอเค ตรงนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ อืม อันนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเค ใช่แล้วเนี่ยนะคะ มันเป็นร่อง ปกติทุกคนจะที่เห็นทุกคลิปที่ผ่านมาใช่ไหม มันจะเป็นแบบเลื่อนทีละหลักอะ แล้วก็มาเปิดแบบเนี้ย เนี่ย ปกติทุกคนจะแบบ เออ เลื่อนทีละหลักปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหม เราเลื่อนไปแล้ว เลื่อนยังไงมันก็ทำไม่ได้นะคะ เสียเวลามา เนี่ย จะมาบอกเคล็ดลับแล้วก็วิธี เราต้อง อันนี้นะคะ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค มาเลื่อนหลักนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เรามาดูกัน ตึง เปิดได้แล้วค่ะ นี่ก็คือเคล็ดลับง่ายๆมากเลยนะคะ ปกติเห็นคลิปของทุกคนที่เข้าไปเปิดไปแก้ไขแบบเราก็แบบเจอเจอปัญหานี้บ่อยมาก แล้วก็ทิ้งกระเป๋าบ่อยมาก แล้วสุดท้ายเราก็ไปเจอ เอ่อ คลิปหนึ่งอะ แต่ว่าเขาก็แก้ไม่ได้อะ เขาบอกมาอย่างเงี้ยแบบต้องหมุนทีละหลักทีละหลัก แต่ทำเราทำแล้วแต่มันทำไม่ได้ เราก็เลยลองทุกวิธีลองนั่งคิดนั่งคิดจนเนี่ยค่ะ เกิดไอเดียขึ้นมา ก็เลยลองทำแล้วก็ได้จริงๆ ลองกันดูนะคะ ถ้าใครได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ใต้ข้างล่างด้วยนะคะ ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ